นักคิว ใส่หน้าต่างเรียบร้อย ยังไม่ ข้างในห้อง ถ้าเปิดหน้าต่างก็จะมีวิว มีวิวให้เบิงสวยงามมาก มีทุ่งนา มีวิว มีวิว มีมะละกอด้วย มีต้นกล้วยนะ มี ยาง
ค่อยลงไปค่อยลงไป
สกายละ
เกาะเลยเกาะเลยหันหลัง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 ไปข้างหลังนู่น เกาะนี่หันหลังเออหันหลังไปนั่นแหละเออนั่นแหละเกาะเลย เกาะเลยหันหลังแล้วก็เกาะเลย
กั้นห้องเขาเอาไม้นั่นกั้นแล้วเอาเลยเต็มมันบ่